สวัสดีครับ อันนี้มีปั๊มลมมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นปั๊มลมแบรนด์ Bonetar นะครับ อันนี้เป็นปั๊มลมใส่แบตเตอรี่นะ รุ่น BT-960 นะครับ นี่สเปคอยู่ตรงนี้นะครับ ให้แรงลม 4 ลิตรนะ ใช้ถ่าน 2 ก้อนนะครับ 1.5V ให้ดูรอบๆกล่องก่อน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาบอกให้วางเหนือตู้นะครับ ให้ดูรอบกล่อง รอบๆกล่องประมาณนี้นะครับ เราดูข้างในนะครับ ให้อะไรมาบ้าง แกะมาก็เจอตัวปั๊มเลยนะครับ เหมือนข้างในมีของนะ เปิดข้างในนี่จับตัวนี้นะ เปิด ข้างในมี สายออกซิเจนให้1อันนะครับ หัวทราย1ลูกนะครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้จะเป็นแผงปิดด้านในนะครับ นี่ เราสามารถ นี่ จับปั๊มอย่างนี้ออกมาได้นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตำแหน่งเดิม อันนี้เป็นยางนะครับ ยางกันกระแทกตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อน ใส่แบบนี้นะครับ สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ปั๊มนะครับ นี่เขาก็จะ ไม่ให้มอเตอร์ตีกับพลาสติกนะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นแบตเตอรี่ ดีนะครับ นี่ หาซื้อเซเว่นได้นะครับ ราคาทั่วไปนะ นี่ ตัวดีแบบนี้นะครับ จริงๆอันนี้ใส่ก้อนเดียวก็ทำงานนะครับ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะ นี่ใส่ก้อนเดียวก็ทำงานเลยนะครับ นี่ แต่ถ้าเราใส่2ก้อนมันก็จะทำให้อยู่นานขึ้นนะ แบตเตอรี่ก็จะหมดนานขึ้นนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลมแรงอยู่นะครับ แต่อาจจะดังนิดนึงนะครับ เป็นแบตเตอรี่พกพานะ ผมลองออกก่อน นี่ก็จะปิดได้ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองวัดหัวดูนะครับ หัวเป็น4มิลนะ หัวเป็น4มิลนะครับ ใช้สายออกซิเจนทั่วขนาดทั่วไปได้เลย นี่ที่เขาแถมมาให้ก็เป็น4มิลนะครับ ลองสวมดูนะครับ นี่สวมได้เลยนะครับ นี่เขาก็มีหัวทรายตัวเล็กให้1หัว แล้วก็เสียบตรงนี้ได้เลย ผมแกะออกก่อนนะ ผมจะลองวัดขนาดให้ดูนะครับ กว้างอยู่ 7.5 นะครับ ยาวอยู่ 13 เซนนะครับ สูงอยู่ 4.5 นะครับ ก็พกพาได้นะครับ นี่ด้านหลังก็มีนี่เหน็บได้นะครับนี่ แขวนได้นะครับ ถือว่าดีนะครับนี้ มีติดไว้ก็ดีนะครับ เอาไว้ฉุกเฉินนะครับเผื่อไฟดับแล้ว ตู้ปลาเราไม่มีออกซิเจนนะครับ ก็ยังใส่แบตเตอรี่ได้ อันนี้เดี๋ยว ผมจะลองต่อสายยางแล้วก็ หัวทราย แล้วเดี๋ยวจะไปลองลงตู้ให้ดูนะครับว่า ลงตู้แล้วออกซิเจนออกมา แรงไหมนะครับ ว่าแรงลมเขาดันออกมาแรงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดู